อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสติ ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจที่ได้มาร่วมเวียนเทียนในครั้งนี้ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะทุกคน เนื่องในวันวิสาขบูชา ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ซึ่งตรงกับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคุณโยมเจริญพร